สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา cast เกมในช่องไคจู tv cast เกมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นกันเลย อันนี้เป็นเกมโปเกมอนนะครับ แต่ไม่เทนะครับ นี่นะครับผมชอบพิกาจู อ่าเอาปิกาจู อ่า ถ้าเกิดพวกเราได้ห้าตัวนี้พวกเราอาจจะเทพก็ได้ แต่พวกห้าตัวเนี่ยกากทั้งหมดเลยครับ ผมเคยมีทั้งห้าตัว เลี้ยวสู้แค่ตัวร่างเดียวยังไม่ได้เลยทั้งตัว โหต้องอัพ โอ๊ย เจอตอนแรกก็เจอ โอ๊ย นี่ ทุกคนจะได้รูปปิกาจูไม่ได้กาก ไม่กาก เอ้ยเอ้ยคีโคกลับไปนะ อุ้ย ฉันจะฆ่าแกโอ้ ไม่โอ้ย สัมผัสรู้ ทำไมเป็นสีฟ้า โอ้ย ตายแน่เลย นี่นี่สร้างกรอบป้องกันกรอบป้องกันไม่ได้ช่วยอะไรเลยหลบได้เว้ย โอ้ย นี่
สู้
ไอปิกาจูหนีก่อน โอ้ย
ๆเนยเช็ค
โอ้ยโดนแช่แข็งอ่ะ ฮ่าฮ่าแน่จริงก็มาดิครับปู้อุ้ย ผมเจ็บอ่ะ ฮะ อ่า อย่าอย่าแน่จริงก็เข้ามาตัวตรงตรงสิจะปิกาจูไม่ใช่ เจ้า เจ้าฟ้าไม่รู้นะ ชื่อตัวครั้งนี้หรือเปล่า นี่อู้ ทั้งทั้งทุกคนหนีก่อนผมอยากกา ฮะอุ้ยมาสิ นี่ โอ้ยเจ็บอะ สู้ไม่ได้เลยอะนี้ ยอมตายก็ได้ทุกคน อืมยอมตาย มีสถานการณ์ อืม